Oh my god hello เอ้ hello สวัสดีครับทุกคนนี่วันนี้ เราก็พาเพื่อนๆสัตว์ของเรามาที่ ริมน้ำพาพาเพื่อนของเรามาเล่นน้ำนี่ เดี๋ยวให้เพื่อนของเราเดินไป ลงไปนู่นเลย นี่ elephant ช้างน้อย เจ้าช้างน้อย ดูที่เขาจะเดินได้หรือเปล่านะครับ นี่แมมมอธช้างแมมมอธดูว่าเขาจะเดินลงไปได้หรือเปล่า โอ้ นี่ก็เจ้าลิง ชิมแปนซี โอ้ เฮ้ยโอ้ย เจ้าช้างไปชนเจ้าไดโนเสาร์ล้มไปแล้ว ดูซิว่า เจ้าแมมมอธเขาจะกล้าลงมาหรือเปล่า โอ้โหตีลังกาลงเลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูเจ้าช้างน้อย โอ้โหตีลังกาเหมือนกัน โอ้เจ้าลิงนี่กล้าไหมเอ่ย เจ้าลิงไม่กล้า ว้าเจ้าลิงจะเดินเข้าป่านู่นเจ้าลิง เจ้าลิงจะไปป่า เดี๋ยวให้เจ้า elephant orange elephant สีส้ม ช้างตัวใหญ่ โอ้โหทุกคน ดูเจ้าคิงคอง โอ้โหตีลังกาลงเลยทุกคน ดูนี่สิ โอ้ย เอา เอาไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์จะกล้าลงไหมโอ้เฮ้ย โอ้ยกลิ้งลงเลย โอ้ my god ดูสุดยอดไปเลยทุกคน อืม เอาเดี๋ยวให้เจ้าลิงกับเจ้าช้าง ลองปะทะกันหน่อยนี่โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายยูฮูนี่ โอเค บ๊ายบาย